สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 266 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนผู้ปลูกเงาะนะครับนั่นก็คือในช่วงที่ผ่านมา เงาะและทุเรียนแสดงอาการใบเหลืองและก็ร่วง โดยอาการใบเหลืองค่อนข้างจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งในประเด็นตรงนี้ก็เกิดความสงสัยในลักษณะว่ามันเป็นเพราะเหตุอะไร อะไรคือเป็นส่วนที่เป็นปัจจัยที่ทำให้แสดงอาการตรงนี้ มันใช่โรคหรือไม่ รวมถึงในส่วนของคำถามต่อมาก็จะเป็นในส่วนของลักษณะที่ว่าแล้ว การให้ธาตุสังกะสี กรณีที่มีคำแนะนำในการให้ธาตุสังกะสีเป็นสังกะสีคีเลตหรือจะเป็นสังกะสีซัลเฟต ประเด็นนั้น เราใช้อย่างไรใช้อัตราเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราจะต้องกลับมาดูประเด็นก่อนนะครับว่า กรณีอาการใบเหลืองและร่วงนี้ ถ้าเป็นกลุ่มของไม้ผลเราจะเรียกว่าอาการถ่ายใบ หมายความว่า ลักษณะใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มจะแสดงอาการเหลืองและหลุดร่วง ซึ่งในการเหลืองและหลุดร่วงนั้นเราจะพบว่าเขาจะเกิดจากช่วงที่ฤดูกาลเปลี่ยนถ่ายจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ถ้าเราจะพูดถึงพฤติกรรมโดยธรรมชาติ นั่นก็คือไม้ผลทุกชนิดในช่วงหน้าฝนเขาได้รับน้ำได้รับอาหารอย่างดีจาก ฝนที่ตก คันพอถึงช่วงของการเปลี่ยนฤดู เขาจำเป็นที่จะต้องลดปริมาณใบลงโดยการสั่งการให้เกิดการเก็บสะสมพลังงานไว้และปลดปล่อยใบเพื่อลดการสูญเสียหรือลดจำนวนการคายน้ำ เราจะพบอาการดังกล่าว เป็นปกติ ซึ่งคำว่าปกตินั้นหมายความว่าเขาจะมีอัตราการเหลืองร่วงอยู่ที่ประมาณ 5% 20% บางครั้งอาจจะถึง 30% ถ้าพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นผู้ที่ ขาดการเอาใจใส่ดูแล ในส่วนของสิ่งที่เป็นคำถามผมอยากจะย้ำกลับเข้ามาว่า บังเอิญในส่วนของความเสียหายนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วพี่น้องเกษตรกรเพิ่งเข้าสวนมาเมื่อไม่กี่วันและพอกลับเข้ามาในวันนี้พบว่าอาการใบเหลืองเป็นจำนวนมาก พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของตรงนี้เราเรียกว่าอาการสถานหนาวของไม้ผล คือคำว่าสถานหนาวหมายถึงเขาได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิที่หนาวเย็น อุณหภูมิที่หนาวเย็นอยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ 18 องศาเซลเซียส ต่ำลงมาบางครั้ง ถ้ารุนแรงก็ถึง 16 องศานั่นหมายความว่าระบบการเจริญเติบโตของ ไม้ผลจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตทันที เมื่อผลกระทบตรงนี้ก็ทำให้ ระบบในการเจริญเติบโตไม่ว่าใบการสังเคราะห์แสงการดูดซับการดูดน้ำธาตุอาหารต่างๆจะหยุดกระบวนการ ทีนี้ประเด็นนั้นเขาก็จะเกิดขึ้นและถ้าในจังหวะที่ เกิดอาการดังกล่าวคืออุณหภูมิต่ำ กระแสลมแรงนะครับความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำแล้วเราให้น้ำไม่เพียงพอ เขาจะมีคำสั่งทันทีคือจะต้องลดปริมาณผู้ที่คายน้ำออกก็คือลดจำนวนใบลง ในการลดจำนวนใบตรงนี้เขาจะคำสั่งโดยเป็นใบแก่ใบเก่าใบที่เสื่อมสภาพจะถูกเก็บอาหารดึงพลังงานกลับไปถ้าเราจะเปรียบเทียบกับคนเราก็คืออาการผมร่วง นี่คือเป็นความ เปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ในบางกรณีนั้นพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตว่าในช่วงที่กระแสลมแรงอากาศหนาวเย็นทำไมใบเขาไม่เป็น แต่ครั้นพอ ลมหนาวผ่านไปอากาศกลับมาร้อนแสงแดดมาเรามีการให้น้ำหรือฝนตกหนักอย่างรุนแรง ในระยะฉับพลัน เรากลับพบว่าอาการดังกล่าวจะเกิดขึ้นรวดเร็วแล้วก็มีปริมาณมาก เรื่องนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เราอธิบายว่าเป็นการปรับโครงสร้างภายในเหตุการณ์นี้เราเคยพบนะครับ กรณีทุเรียนเหลืองและร่วงอย่างรุนแรงหลังจากที่ลมหนาวผ่านไปเกษตรกรหรือผู้ปลูกทุเรียนให้น้ำเต็มที่เพราะตอนหนาวเราก็ไม่ได้ให้ พอหายหนาวเราก็ให้เต็มที่หรือเกิดฝนตกซ้ำช่วยลงมาอีก เขาก็จะเป็นอาการใบเหลืองร่วงทั้งหมด มีการเก็บตัวอย่างส่งไปทำการวิเคราะห์ ก็ไม่พบเชื้อ ผมจึงสรุปให้เป็นประเด็นว่านี่คืออาการสถานหนาวเพราะฉะนั้นในแนวทางการป้องกันหรือการจัดการต่างๆนั้น น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ เราต้องให้น้ำเข้าไปภายในต้นเพื่อให้เขารักษาสมดุลภายในต้น เมื่อน้ำเพียงพออัตราการสูญเสียก็จะลดน้อยลงอัตราการใบเหลืองร่วงก็จะน้อยลง นี่คือส่วนที่หนึ่งที่เราจำเป็นจะต้อง ป้องกัน ในกรณีต่อมา ลักษณะอาการใบเหลืองร่วง ถ้าเรา มีการให้ธาตุอาหารโดยเฉพาะธาตุสังกะสี สังกะสีจะเป็นตัวส่วนในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของแสง สังกะสี มีส่วนที่จะไปกระตุ้นในการสร้างฮอร์โมนในพืช สังกะสีมีส่วนในการป้องกันภัยหนาวเพราะฉะนั้นในการให้ธาตุสังกะสีจึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกรณีขออาหาร ที่เป็นสังกะสีทางระบบรากก็อย่างเช่นเซอร์คอนเป็น ธาตุแคลเซียมและสังกะสีที่ให้ไปทางระบบรากให้ไปทางดิน ส่วนสังกะสีทางใบก็จะมีโฟแม็กสังกะสีมีสังกะสีต่างๆที่เราเรียกกันว่าซิงค์ ปัจจุบันสังกะสีมีมากมายจนกระทั่งพี่น้องเกษตรกรเกิดความสงสัยแล้วอย่างกรณีของสังกะสีคีเลตหมายถึงอย่างไร กรณีสังกะสีคีเลตก็คือการทำธาตุสังกะสี มาอยู่ในรูปของการใช้สารที่เป็นคีเลตหุ้ม ตัวคีเลตนั้นอาจจะมีมากมายหลากหลายชนิด ในกรณีคีเลตก็จะแยกเป็นอย่างเช่นกรดฟีโนลิก ฟีโนลิกก็จะเป็นคีเลตชนิดหนึ่งหรือคีเลต EDTA เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องอ่านจากฉลาก ถ้าเป็นกรณีคีเลต EDTA อัตราการใช้จะต่ำครับจะเป็นแค่อัตรา50 กรัม 5 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรหรือ100 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรหรือ100 ซีซีก็แล้วแต่แต่จะเป็นอัตราต่ำคือ50 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรหรือ50 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรแต่ถ้าเป็นในรูปของ กรดฟีโนลิกคำว่ากรดฟีโนลิกคือมาจากพืชดังนั้นในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราอาจจะใช้อัตราสูงขึ้นอย่างเช่น20 ซีซีหรือ200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร นี่เป็นรูปของ สังกะสีคีเลตให้เข้าใจว่าเป็นความบริสุทธิ์ และมีสารหุ้มเพื่อป้องกันการไปกระทบกับธาตุตัวอื่นและมีอัตราการใช้ต่ำ ส่วนกรณีที่ท่านได้ถามมาอย่างกรณีของ สังกะสี ซัลเฟตหรือซิงค์ซัลเฟต ในรูปของสารที่เป็นในกลุ่มปุ๋ยหรือธาตุอาหารก็จะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ในการป้องกันกำจัดโรคพืชก็มี ใช้ในส่วนของอัตราความเข้มข้นอันเนื่องมาจาก โครงสร้างหรือตัวธาตุสังกะสีจะมีปริมาณความเข้มข้นสูง ความละเอียดอาจจะน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำมาใช้ได้เป็นการลดต้นทุน ในการที่จะนำมาใช้ในการป้องกันโรคในการป้องกันภัยหนาวในการที่จะทำให้พืชได้รับธาตุสังกะสีอย่างเพียงพอ ซึ่งตรงนี้พี่น้องเกษตรกรที่ได้สอบถามก็จะต้องไปดูจากฉลากคำแนะนำ ผมอธิบายว่าถ้าเป็นกรณีสังกะสีที่อยู่ในรูปคีเลตจะเป็นอัตราการใช้ต่ำแต่ถ้าเป็นตัวซิงค์ซัลเฟตก็จะเป็นคล้ายกับปุ๋ยกลุ่มสารอาหารในการป้องกันโรคหรือเป็นสารในกลุ่มปุ๋ยก็จะใช้ในอัตราสูงนี่คือคำตอบสาระในคลิปนี้เกี่ยวกับกรณีของอาการใบเหลืองร่วง ให้เข้าใจว่าใบเหลืองร่วง 5% หรือ 10% เป็นการเปลี่ยนถ่ายฤดูตามธรรมชาติแต่ถ้าเหลืองฉับพลันแล้วมีจำนวนมากนั่นแสดงว่าเกิดจากอาการที่เขาสถานหนาว คือเกิดความเครียดอย่างรุนแรงและอย่างรวดเร็ว รวมทั้งมีน้ำเป็นตัวกระตุ้น ส่วนการป้องกันน้ำเป็นองค์ประกอบ น้ำในดิน น้ำในต้น และน้ำในสภาพอากาศก็จะเป็นส่วนในการลดความรุนแรง รวมถึงการใช้ธาตุสังกะสี ไปช่วยในเรื่องของการป้องกันภัยหนาว และยังมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อีกนะครับ อย่างเช่นตัวอะโทนิก ที่จะเป็นสารในกลุ่มของการลดความเครียด สารในกลุ่มของ biostimulant อย่างเช่นไซเฟอร์มิน BK ก็จะเป็นสารลดความเครียด หรือสารในกลุ่มนี้อีกหลายชนิด ซึ่งท่านสามารถนำมาใช้ได้ครับ ในการป้องกันและการลดความรุนแรงจากอาการใบเหลืองร่วง ทั้งหมดเป็นสาระในคลิปนี้ สวัสดีครับ